ขอเชิญทุกท่านมาเป็นครอบครัวเดียวกับนายอำเภอ Sumota ของเรานะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมกรรมการผู้จัดการบริษัท Sumota มอเตอร์ วันนี้ผมพาท่านมาดูอะไหล่ในโชว์รูมของเรา เพื่อให้มั่นใจว่าเรามีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ และวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ เราจะเปิดแฟรนไชส์นายอำเภอ Sumota นะครับ ปีนี้เราเปิดเนี่ยเปิดใหญ่เลยครับทั่วประเทศ เพราะเรามีลิสซิ่งครับ เรามีเงินผ่อน เรามีรถสามล้อ Sumota ที่ผ่านมาเนี่ยขายแต่เงินสด ขายบริษัทมหาชน ขายราชการ ขายเอกชนทั่วไป ขายเงินสดขายได้เดือนหนึ่ง สิบถึงยี่สิบ คัน ผมขายเองนะครับ ไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้ถึง สิบห้า ปีนะครับ และวันนี้เป็นโอกาสทองที่เราจะขยายตลาดไปทั่วประเทศ เพื่อตอบสนองลูกค้าที่ถามแต่เงินผ่อนเงินผ่อนเงินผ่อนนะครับ มีมา ยี่สิบ รายถามเงินผ่อน สิบเก้า ราย ถ้าท่านมีเงินสด สองแสน ขึ้นไปถึง หนึ่ง ล้าน ท่านมาเปิดนายอำเภอ Sumota ได้เลยครับ ผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมขายได้ สิบ คัน ท่านต้องขายได้ ร้อย คัน เพราะลูกค้ามา ยี่สิบ คน ถามเงินผ่อนตั้ง สิบเก้า คนนะฮะ เหลืออีกคนเดียวให้ผมขาย สุดท้าย สิบเก้า คนคุณเอาไปขายเลยครับ เปิดได้ทั่วประเทศนะครับ นายอำเภอ Sumota นะครับ รับทุกจังหวัดเลยนะครับ ลงทุนเพียง สองแสนห้าหมื่น นะครับ เปิดเป็นนายอำเภอได้เลย ถ้าจะเป็นผู้ว่าก็เป็นล้านนะครับ เอานายอำเภอก่อนแล้วกัน เวลานี้วินาทีนี้นาทีนี้ มีแต่ธุรกิจของ Sumota อย่างเดียวครับ มีจำนวนจำกัดครับผม